นะครับ น้องเสกน้อยครับ
อุ้ย
เย้
อุ้ย
เอ้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ย
เชิญพี่แบร์จับต่อเลยครับ เอาเชิญทุกท่านมารวมที่นี่นะลูกจะได้ไปแบบรวดเร็ว
นี่พี่เขาว่าต้นตาลไล่หน่อยเอา
สลากลอยก็ชิ้นคนพอดีเขาสิแล้ว
ต้นตาลไล่หน่อย
พี่แบร์จับมาแล้วนะครับได้หมายเล
เพราะว่าต้นตาลไล่หน่อย เน็ตไม่ดีครับ
ข 134ครับ
โอ้
หนึ่งสาม
รีบลี
น้องลีน่าครับ
นี่
เอาเร็ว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 เอายืนรอเลยลูกมายืนรอเลยเอาทีมงานฝ่ายหาครับ
นี่เขาอยู่แต่กับดาราเด้อ
ฝ่ายจัดหาครับ134ครับ134นี่
ฝากเข้าใจด้วยนะครับ
เรา มอบเลยครับ
ฝากคนน่ารักเข้าใจด้วยนะครับ ฝากเข้าใจด้วยนะครับ
เอาต่อไปเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญน้องลีน่าจับก่อนเลยครับ
คนต่อไปครับผม
โอเคครับที่จะดีเลยครับ ขอไม่ขอบคุณค่ะ โอเคโอเค น้องลีน่าจับมาแล้วนะครับ
เบอร์
น้องนัดไงให้พี่หน่อยลูก
ไม่ของฉันถ้าฉันกี่ขั้นร้อยละ
เบอร์
150 ครับหมายเลข
ไปเต้นหนึ่ง
ทำไมมีแต่ไกลๆจัง
150 ครับ
ต้นเลขอะไร
1M150 ใครครับ
ไม่รู้จำไม่ได้
พี่ปีใหม่ เซตเอ ปีใหม่เซตเอปีใหม่เซตเอ
มีไหมเคมิกา
นี่นี่นี่มาแล้ว
150 ลูก 150 150นี่ไงนี่ข้างหลังหนู
นี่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  โอ
ของปี้ใหม่อันนี้พี่น้องพี่ปีใหม่น้องลีน่าครับ
หน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ
ปีใหม่จับต่อลูก
คนไหนลีน่าคะแยกไม่ออก
ปีใหม่จับต่อ ดึงสลากมาเลยลูกพี่นัทไงมาเลย รางวัลใหญ่ไม่รู้ว่าของเบอร์ไหนนะครับของหัวหน้านะ
อันซองแดงนี่ขี้เงื่อนหรือว่าไล่ออกค่ะ
121ครับหลักร้อยออกเร็วมากเลยนะครับ121ฟาลีน
พูดทำไมมีไกลๆจัง
ก็ไปสิ
คอปเตอร์
นี่
เคาน์เตอร์นี
121 อยู่ไหนลูก
่
แฟนตัวลิ้นตัวลิ้นดู
อยู่ไหน เอ็ด
จูบจูบ
อะไรนะ
ตัวลิ้นเลย
เออ
จูบกันเลยจูบกันก่อน
ดูปากก่อน
เออ
มอบลูกตรงกลางตรงกลางกอดด้วยกอดกอดกอด
ตัวลิ้น
รักกันรักกัน
เออ
โอเค อันนี้จับต่อ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ
แป้งติด
น้องนักเกียรติเลยลูก ต่อไปเป็นหมายเลข 123ครับ
อุ้ยขอบคุณของขวัญครับขอบคุณจากมาจากแม่อุบลนะครับ
พี่แต้ว
ว้าวเออ
สองพี่แต้วสุกัญญาเอาเชิญพี่แต้วครับ ซองแดง
โอ้โห
ไม่รู้เท่าไหร่นะ
โอ้โห
ตายแล้ว1,000
น้องปลายเลยของพี่แต้วอ่ะ
น่าจะเป็นโฉนดที่ดินติดกับเมนนะครับ
ถ้าอยู่ในซ่อนแดง
พี่แต้วสุกัญญา
ทำไมคนดูเยอะจังเป็นดารา
พี่ปอนลดเสียงลงอีกก็ได้ไหมลดเสียง
ไม่ใช
ซาลามูนิกลด
่
ดาราภาคใต้เหรอ
ไม่ใช่ดาราภาคหน้าเลยนะ
มี
บรรยากาศจับของขวัญนะครับ
นักรบหญิงแม่ไม่เห็นบอก
เออที่นี่เขาก็ถึงนักรบ
บรรยากาศจากของขวัญครับฝากทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ฝากทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ
อันนั้น2 1 2 3 2
โกตี
ออกไป3ตัว
ก็คือหัวปะ ก็คือหัวปะ
ยืนสวยๆกล้องเยอะ
มายังครับพี่แต้วมายัง
มาพี่แต้วไหนพี่แต้วไหน
พี่แต้วสุกัญญาครับมาเลยครับ มอบโฉนดที่ดินนะฮะ น้องปาลีครับบ้านเดียวกันพ่อรหัสโอ้ การทหาร
แกะเลยแกะ
โอเค เอาพี่แต้วจับต่อเลยครับ
แกเลยครับ โอ้
หาลูกไม่ว่าของรางวัลใหญ่อาจจะมีพระเอกก็ได้
นวพล
วีรสตรี
กินลาย
อุ้ย
เบอร์2ได้ของพระเอกครับ
จากพ่อเอเป็นพ่อจิ๋ว
ป้ายทะเบียนรถ
ยังครับยังไม่ได้กลับครับอยู่นี่แหละครับ นี่นะครับ
พ่อจิ๋วอยู่ไหนครับเชิญพ่อจิ๋วมาเลยครับพ่อจิ๋วมาแล้ว
เอา
พ่อจิ๋วพ่อจิ๋วตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าของใครมาเรียกอะไรบ้าง
สวัสดีครับ
ใครรักกับพี่มึงไง
น้องแต้วได้ครับ
ฝากเข้าใจด้วยนะครับ ขอจอกเข้าใจด้วยนะครับน่าสนุกจังมากๆครับมาจบด้วยกันครับ
พ่อจิ๋วต่อเลยครับ จับต่อนะฮะ ที่ดำมั่วนะมึงเกิด137คุณนั่นเลขตัวเนี้ย
คุณนั่นนี่
137ครับ137พระเอกโป้วัชระ
โอ้2,000พี่โบพี่โบ
โอ้ยทำไมศิลปินได้ของกันเลยอ่ะพ่อชันทอไปเบิร์ดแล้วศิลปินคนเหลือแล้ว
ยังไม่ได้จับเลยครับรอต่อคิวอยู่ตลกช่วงไหนล่ะ
ตลกช่วงไหนนี่ไงตลก
พอแล้วได้ซะครับปีหน้าเราไม่ได้มาแดง
ตลกไหม
เราเรียกหลานที่บ้าน เรียกหลานที่บ้านปีหน้าเราบ่มา
ไปได้ของเติ้ล
พี่โบพี่โบพี่โบ
ทุกของผมไม่มีอะไรเลย
อันนี้จับได้ของเติ้ลเติ้ลต้องยอมให้ทำอะไรหนึ่งอย่าง
จริงเหรอ
โอเคไหม
มาส่งแดง
เจอแน่
พี่โบมอบให้ลุงจิ๋วเลยครับอยู่น้ำกันเห็นบ้าง กอดกันพ่อพนักงานต้องกอดกันกอด ส่วนลิ้นพ่อ โอ้ย โอเคครับ วัชระจับต่อเลยครับเอาไปแบบกระชับรวดเร็วนะครับ
ได้แล้ว
พอดีมิตรหลักร้อยเมย์ออกเมย์หลักร้อยออกหลายๆ
ผมยังไม่ได้จับเลยครับ
หลักสิบไม่ออกเลย
รักด้วยเดซื่อ เดี๋ยวแน่
ตึ๊บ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 ได้หมายเลข63 63ผู้ใดดังมึงจะผิดเพี้ยนเดิมมึงอีกเด้อ
ของผมอะไรวะ
เนตรภาค่ะ เนตรภาค่ะเทศนาสายเครือค่ะ
ไม่มีเพลงเพื่อเปียนะคะ
เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเนตรภาเร็ว เอามายืนรอเลยลูกจะได้ไม่เสียเวลามันหลายชิ้น 100 กว่าชิ้นเลย
บอกตลกสต็อปไว้ก่อนได้ไหม
เนตรภาเขาไม่รักเราเร็ว
มาเลยนะครับ
พี่เนยไปไหนอะ
แดนเซอร์ไม่มีเพลงพ่อเปียนะครับ
มาแล้ว
มีแค่ลำนำอีสานเพลงเดียว
พ่ออยากได้หรอ พ่อบอกว่าพ่อจะได้
เนตรภาว่าให้พี่โบ้ค่ะ
ส่วนลิ้นด้วย
กอดเลยค่ะกอดเลยค่ะกอดค่ะกอดค่ะกอด กอดกอดไม่ได้ไม่ได้ต้องกอดกอดต้องรักกัน
เนตเหลือนมาก
โอ้บอดี้สุด
สาธุเด้อขออิสระอีเพิ่นได้ของกันเด้อ
โอ้ยคือจบนั่นเอง
ไม่เห็นอิสระอีเพิ่นกอดกัน เอาจับจับจับเร็ว
เองเลย
กระชับเร็วๆลูกเวลาน้อย
28
ได้หมายเลข5ค่ะ
โอ้โห
หมายเลข5 เป็นของเต้ยสอนราม
อุ้ย
กอดเลยกอดเลย
ยังไม่ได้จับเลยค่ะ เดี๋ยว มันมา
มาเร็วๆเพื่อนรอลูกเพื่อนรอ
ก้าวกวินคลินิกนะคะอยู่ตรง
พรทิพย์คอสเมติกนะคะ
อะไรอ่ะ
สุฟังตลกซอยกันนะลูกเอ้ย
สนามบินนะคะขี่ไปทางนั้นนะคะ
เป็น gift voucher จากก้าวกวินคลินิก
ใครที่ได้ของปนุนี่ได้ครบเซตเลยนะคะถุงยางป๊อป
อวรัตน์คลินิก
แล้วก็ อุปกรณ์ช่วยเหลือทุกอย่าง
พอได้เข่า คุมล็อกพร้อมนี่
และที่สำคัญก็จะได้เข้ากลุ่มโอลิแฟนฟรีนะคะตลอดชีพ
เนี่ยก็โดน
เอามาไปลูกมาไปมาไปต่อ
มาไปนี่
เร็วๆ
มาเร็วๆเร็ว
เขาเรียกหาแล้วจะถึงัฉากแรก
สวัสดีปีใหม่คร บ สวัสดีปีใหม่พี่นิดนะครับ
เร็วเพื่อนรอ
แต่ลกไก่จบไป
คุณแม่เราแล้ว
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคร
อันยืดเยื้อไปอีกในัเด้ออันเพราะว่ามื้อนี้เขาเล่นแจง
บ
กูรับพูดให้ได้สู่เด้อเป็นสัญญาณเตือนกันเด้อ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ฉันจะได้เปิดตัวดาราก่อนที่
ฝากเข้าใจด้วยนะครับ
เขาเอาอยู่
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
มายังลูกมายังมายัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เร็ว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 
มา
มอบให้หมอลำโอค่ะหมอลำโ
คนตารางแล้วสัว
พรีเซนเตอร์ก้าวกวินคลินิก
อเอากอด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  รักกันค่ะรักกันด้วยรักกันด้วย
อันนี้ พรีเซนเตอร์นะคะก้าวกวินคลินิกหอมแก้มจูบจูบจูบ
รักกันรักกันรักกัน
หามันแน่นดีเดี๋ยวสัว
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่แม่พรพิษครับ
ออกไปเพื่อนเร็วพี่ออก
ของใคร
เรียนของพ่อออกไปลายเร็ว เอา
ให้ของอีโอพี่นี่
บัว
ได้หมายเลข104
โอ้ยไก่ละ
104เอาน้องนิวชื่ออะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี อะไรครับ โอพีพีอ๋อ
ยังไม่ได้จับเลยครับ
พีวันนี้ให้เราดี
ไม่
พี
ปากจูบปาก
ยังไม่ <laughs> ของเต้ายังไม่ออกครับ
ก่อนค่ะ
ของเต้ายังไม่ออกครับผม
รู้กล่องแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ในของอีเฟิร์สกับใครเราสูง
โอ้ยกินปีหนึ่งปีเต็มค่ะ
114ค่ะ114 114ลูก114ครับเล็กที่วากรค่ะไข่เจียว
ไข่เจียวไม่จีนไข่เจียวฟรีตลอด 1 เดือน
ข้าวฟรีตลอดปีค่ะ เร็วๆเลยค่ะพี่ที่วากรลูกเล็กที่วากร
ขายเขาอยู่
เปลี่ยนจากไข่เจียวเป็นอ้อยค่ะหนึ่งปีเต็ม
พี่พรเทพทานข้าวฟรีติดตลอดฤดูกาลค่ะ
เอาข้างล่างค่ะ
ก่อนเร็วๆก่อนเร็วๆก่อนรักกันก่อน
วัน นี้จูบปาก
พอรักกันลูก
วันนี้จูบจูบปากเอา
รักกันลูก ว้า
พี่สั่ง
พี่ข้าวเจ้าไม่มาครับพี่ข้าวเจ้าวันนี้ไม่มาครับผม ของพ่อเปียเป็นอะไรไม่รู้ครับผมของเต้ายังไม่ออกครับ
อะไรตกมาแล้วค่ะ ว้า
ได้ของเมียตัวเองเนาะ
หมายเลข106ค่ะ106
อุ้ยได้
ท็อปเอท็อปเอท็อปเอ
ไม่กล่องแดง
ท็อปเอครับท็อปเอ
ท็อปเอท็อปท็อป
ท็อปเอ
อีหวานอีหวาน
ท็อปเอค่ะมาลูกไผ่มาลูกไผ่
เว้ยทิชชู่ 3 แพ็ค
ลูกไผ่เชิญค่ะ โอเคกอดกันค่ะกอดก่อนค่ะกอดค่ะ
จะยิ้มใกล้เขาอีห่ามึงเขียวจะตกซักนะ
ยังไม่ได้จับครับที่วากรเอาน้ำมัน
ก่อน
ได้หมายเลข
<laughs> เดี๋ยวว่า
140เอาเลขหมายเขาออกดีเนี่ย140ค่ะ140
ออกไปแล้วของพ่อใหญ่เอออกไปแล้ว
140ค่ะ พี่นาเดียวพงศธรค่ะ
พี่ท็อปมึงปังจังวะ
140ค่ะเชิญพี่นาเดียวเลยค่ะพี่นาเดียว
เอาขึ้นจะคืน
กูโกรธอีเถอะ
พี่ท็อปมึงคือหมา
มาแล้วครับพี่นาเดียวเป็นรางวัลอะไรครับเป็นซองครับ ซอง40,000นะครับพี่นาเดียว
40,000นี่หนีบ่
40,000 กีบ
มาแล้วค่ะ มาแล้วครับ อีท็อปแม่กอดมึงต้องกอดอีท็อปกอดก่อนถึงจะได้ซอง
โอ้ยกูบ่ยอมค่ะตัวแทนค่ะบ่ได้ค่ะ
กอดเลยค่ะกอดเลยค่ะกอด
โอ้ย
ขออนุญาตเปลี่ยนซองจากซองสีชมพูเป็นซองสีดำค่ะ
128ครับ
ไม่เป็นไกลๆ
128เป็นรางวัลของปีใหม่เคมีค่ะ
โอ้ย
น้องปีใหม่โอ้
ศิลปินในศิลปินบ่ได้อะ
ต่อเลยครับ
บอส
ก่อนก่อนก่อนค่ะก่อนก่อนค่ะก่อนก่อนค่ะ
40,000 กีบ เออ
ไว้น้องไปสาวสาเลนแล้ว
สาวสลิดสูฉันนี่เตรียมตัวเด้อ
สาเลนแล้ว
ไม่ได้ลอยหรอกไม่ลอยกัน พี่ปีใหม่จับมาครับได้ของ
ของ
พระเอพักดีโอมา
หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6เบอร์ต้นๆที่เป็น
หัวแท้
แม่คอค่ะแม่คอ
ใครนะ
แม่งกอ
แม่งกออะไรอ่ะ
แม่งกอไง
แม่กอค่ะไปแล้วค่ะ
ที่หมุนสลิงอ่ะที่หมุนผ้าขนหนู
แม่อยู่ไหนคะแม่
ไปทำหัวทำกับบาแม่งกอ
แม่กอมาแล้ว
ไม่ต้อง
โอ้ย
หัวแล้วก็แบบ
ไม่โดนมนุษย์ต่างดาว
กระซื้อกระซื้อ
มนุษย์ต่างดาว
กระซื้อ
เสีย
ออกไปออกไปออกไปเดี๋ยวนี้อ้าวช่วยด้วยค่ะ UFO มีผู้สอดแนมนะคะทุกคน
ฟังตลกได้ลูกเอาใส่แล้ว
น้องเป็นสาวสลินแล้ว
เดี๋ยวฉีดยาก็ด้วยนะต้องฉีดยา
อ่านหมา
จะฉีดยาได้ลูกเตรียมหัวไป
ทำไมคนเริ่มมาไม่ได้
พี่ใส่แล้วแม่งก็
ไม่เราเริ่มขยับไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วไม่มี ไม่อยากได้ธรรมดาใครได้ของใครอ่ะ
เมียอะไรยุโรชุดอะไรกันวะ
อยากได้ซองอันสอยดาวอยู่ห่างเรื่องซองละออกอันของโลนของพระอีค่ะ
อุ้ยซองเยอะจังวะ
ยอมนะคะ
เร็วๆไหม
เอาอุ้ยไปใส่สี
เอาเตรียมลูกเตรียมที่แม่เอาก่อน เดี๋ยวค่อยมาจับต่อช่วงฉากแรก
โอ้